ทุกคนว่าไงอะไร
คนชื่อเจมส์นี่คือเป็นรุ่นพี่ใช่ปะ
อะไรวะ
ไม่ แต่ก็ไม่แน่
อะไรวะ
ไอเจมมึงอายุเท่าไหร่วะ
กูอายุ20จะ21แล้ว
ปีไหน21
ปีหน้า
อ่านนะ
พี่อย่าใช้คำว่าจะได้ไหมกับ21คืออีก
เอ้า ก็ อีกไม่แค่กี่เดือนอีก6
เดือน
เดือนเอง
ก็นั่นแหละ
เอ้าจะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โธ่
เจจัก
ใคร เขาบังคับให้ใส่พัมกินอ่ะ
ก็ได้ก็ได้
บังคับแบบเป็นเผด็จการเหรอ
เออเผด็จการเหรอไอเต๋าไอเต๋า
เป็น เผด็จการ
ฆา
ยู
ฆาตกรเป็นเต๋ามา
เอ็ก คิว
ฆาต
ใช่เหรอ
ฆาตกรเป็นเต๋ามาไซเคิล
มาละมาละ
ใช่เหรอไอ
ไอ้
นี่ฮาโลวีน
เต่ามา
ไซเคิลเข้าเซิร์ฟ
ได้ดิ
เอ็กแฮมเตอร์ใครอ่ะใคร
เช็คชื่อหน่อยค่ะ
มิกเหรอ มิกดิมิก
ใครเขาหมกมุ่น
เช็คชื่อหน่อย
มิกเหรอมิกหมกมุ่น
ซาซากิ
ไม่ใช่
อ่ะ
วิว
มิกมิกอันนี้บิ๊กบิ๊กผมอะไรนะ
อ๋อบิ๊กผม
อ๋อบิ๊กป้อม
เอ็กแฮมเตอร์
บิ๊กป้อมดีกว่า บิ๊กผม
บิ๊กแดง
บิ๊กผมเฉย
ไอ
แป๊บนึงเนี่ยกำลังหาอยู่
เดี๋ยวเอ็กแฮมเตอร์ใครอ่ะ
เออเอ็กแฮมเตอร์ใครวะ
ไม่รู้ครับ
คนใน stream กูปะเนี่ย
ใครอ่ะ
เฟิร์สเปล่าเฟิร์สไม่ใช่เฟิร์ส
ไม่รู้ครับ
ABU
มาเอาบูโก้
เอเหรอ ใครอ่ะ
ลาบูบู
ใครอ่ะ วิลลี่กูดใครอ่ะ
very good เนี่ยมันใส่ภาษาอังกฤษไอเอป่ะเนี่ย
เออไอเอแน่นอน
ใครอะ พี่เอเหรอ
ชอบแตกต่างอ่ะ ใช่ป่ะ
โอ้
ไอเอป่ะ
เอแน่นอนเลยวะ
พี่ฟิวสีน้ำเงินใช่ไหม
เดี๋ยวกู พร ฮับ
Who are you เอ้ย
เออ เดี๋ยวสีอะไรให้เนี่ย
forward นี่ใครวะ forward นี่ใครวะ
ฟลาเวอร์
ไปตูดรูดมาแล้ว
เบน
มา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 กดเลย
มากดเริ่ม
คีมคีมมาแล้วมาเนี่ยครบแล้วเอาเลยเอาเลยจัดเลย
อ้าวใครมาเนี่ย
พอดีเลย
เอาเลย
เจอ
ปิดไมค์ครับปิดไมค์ปิดไมค์ โอ้คีเมดอะโอ้ยเนาะลาลาลา เดี๋ยวโอเค เอ้าผิดทางไฟดับ ชิบหายละ ชิบหายละกดกัน อืม อย่างดี เด็ก แต่ เฮ้ยเกมไวเหรอ ใครหลุดใครหลุด
หลุดครับ
อ่ะมีคนหลุดเหรอ
ตะกอนหลุดใช่ไหม
เออ
ฆาตกรหลุดปะเนี่ย
สีชมพูหลุดปะคะ
ใช่
ได้
ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นเขาเดินติดคือ
นี่คือ เดี๋ยวนี่คือ
ไม่ติดติด ติดคือแบบ เอาหน้าใส่กำแพงเลยอะพี่
อัดเอาหน้าอัดเลยเหรอ
ใช่
เขาอาจจะล้ม
ฝากลูกเมียข้าด้วยเออ
เขาเราเอ้ยผีพูดได้ไงวะ
ผี ผีปิดไมค์ค่ะผีพูดไม่ได้นอกจาก
<laughs>
พี่เจอศพตรงไหนคะ
อืม
กำลังจะไปเปิดไฟแล้วเหมือนยืนทำ quest ซ่อมสายไฟอยู่อะข้างหน้าข้างหน้าตรงที่เปิดไฟอะ
อืม อืมยืนค่าอยู่หรือเปล่า
อ่าฮะ
เอ้ยบ้าบอ
อืม
ถ้าขั้นนั้นไม่รีพอหรอก
แล้ว
อืม
แล้วแถวนั้นมีใครอยู่ไหมพี่
น่าสงสัย พี่ไม่ได้อยู่
คือ
หรือ
พี่ไม่ได้อยู่
มันมืดไง
ไม่มี
คือมันมืดไง
ไฟดับครับมองไม่เห็น
ใช่ใช่
เอ้าเป็น impostor ก็น่าจะเห็นนะเบน
เฮ้ยก็เพื่อนไม่เห็นไงเขาเพื่อนไม่ได้เป็นไง
อ๋อไม่เห็นไม่เห็นอืม
เออ นัวนะเราอะ
เอาไงพี่
อืม มิกเปล่ามิกเปล่ามิกน่าสงสัยมากเลยเงียบเงียบเลย
มิกบอกมิกเงียบอ่ะมิกเงียบโหวตเลยโหวตเลย
เออมิก
คือคนไหนอ่ะ
สีฟ้า
สีเขียวสีเขียว ทำ quest อะไรมาบ้างแล้วอะ
สีเขียวเหรอ
สีเขียว
เฮ้ย
สีเขียว
เออ
ครีม
หนูจะได้โหวต
ไม่เบา
สีเขียวทำ quest
สีเขียว
อ่ะครีมไม่เบาอ่ะ
อะไรมาบ้างแล้ว
ไม่เรา
โหวตครีมเบาอ่ะ
ทำ quest ไอ้ด้านบนสองอันน่ะ ไอ้ตรงจุดเริ่มต้นอ่ะสองอันอ่ะไอ้
หืม
ยังเบาอยู่
จรวดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสีเขียวใส่หน่อย
เอ้ากูว่าไอ้เจมส์อ่ะมันโหวตแบบนี้อะกูว่าไอ้เจมส์ละ
ไม่ใช่กู
สงสัย
ต้องมึงแล้วแหละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กู
ตอนนี้มึงไม่ใช่พันธมิตรกูเนี่ย
เจมส์หรือเปล่าคะ
กูคนบริสุทธิ์
ระวังระวังสีเขียวไว้ระวังสีเขียวไว้
โอ้ยไปทั่วเลยค่ะ
ด่าเป็นปะวะ น่าสงสัยด่ามากเลย เออ เอ๊ะจำไว้ก่อนมีสามคน ปลอดภัยปลอดภัย เดี๋ยวนะตอนใหม่ก่อน อืม เชื่อมสายไฟแป๊บ ตีดตีด ตีดตีด วิด่ายืนทำอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ย ด่าฆ่าคุณแน่นอน เอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย ไม่น่าไว้ใจเลยแต่ละคน ไว้ใจใครไม่ได้
ชาชีพรหา
เฮ้ยตรงไหนอ่ะ
ไม่ดูชีพจรแล้วหาแล้วก็
อ๋อ
เฮ้ยร้อนตัวไวเปล่าเจมส์
ไอ้ตรงอะไรเนี่ยโต๊ะ
ไม่ใช่กู
พี่
เขียวกับดำเปล่า
พี่เจมไม่ได้
มันเป็นแผนที่อ่ะ
เขียวกับดำเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ คือกูอยู่กับ
เขาข้างกันอ่ะเดินติดกันเลยอะ
หนูว่าพี่ฟิวแล้วแหละ
ไม่เมื่อกี้ขอบอกเลย
หนูว่าพี่ฟิวแล้วแหละ
มีสามคนที่อยู่ใกล้กันคือ มีดาแล้วก็ forward
ไอ้เจมส์อ่ะไอ้เจมส์มันจะโห วตมิงอ่ะ
บอกว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่กูเอเบน
นี่ คนวาร์ป
ไอฟิว
เน็ต
วับไปไหน
เน็ตกากโอเคไหม
วับไปไหน
มีสองคนอ่ะที่อยู่ห้องแลบแล้วก็อยู่ดีอ่ะมันมีคนนึงอ่ะวาร์ปไปอยู่ห้องนี้
ไม่ครีม
สองคนที่อยู่ห้อง
ไม่มึงฟังก่อนไอแอดมินอะ มันไม่ได้เป็นเหมือนเวลาเราเปิด map นะเว้ยเราจะเห็นตัวเราเดินตามทางอะคือสมมุติว่ากูอยู่ห้องแอดมินอย่างเงี้ยเออแล้วมันมีคนดูแอดมินใช่ป่ะพอกูออกจากแอดมินไปห้องเคมีที่อยู่ซ้ายอะ
ไม่รู้กูบอกแค่นั้น
ก็จะอธิบายอยู่เนี่ยไงก็อธิบายอยู่เนี่ยไง
เอ๊ะ
บอกเลยนะ
แล้วกูก็พูดไปแค่นั้นแหละกูก็วน
บอกเลยนะ
ภารกิจอยู่ห้องไฟเกือบหมดเลยในหลังเนี้ย
บอกเลยนะว่า
อ๋อ
ครีมกับฟิล
เว้ย
เป็นแน่นอนไอฟิวแน่นอน1,000,000%ตอนนี้โหวตแม่งเลย
โหวตใครเนี่ย
เจมส์กับดา
ว่าแหละพี่บิ
โหวตไอฟิว
แน่นอน
วหนูไม่
โหวตไอฟิว
ล้านเปอร์เซ็นต์
หนูโหวตพี่เจมส์แล้วมันใช่
โหวตไอฟิวโหวตไอฟิวนะเอ้ย
เออตามใจเถอะค่ะเพราะ
วะโหวตอยู่นั่น
quest หนูอยู่ห้องดูดาวหมดเลย
เอ้า ไม่ใช่กู
ปวด
ฆาตกร
เราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน
ไม่ใช่ผมอะผมไม่ได้ทำอะทำไมทุกคนต้องใส่ร้ายผม ทำไมทุกคนต้องใส่ร้ายผม ไม่เข้าใจ ฉันใส่ไฟก็ได้วะ โอเค เชื่อมแอดแอด เข้าห้องน้ำอ๋อไม่ถึงห้องน้ำ เฮ้ยบิ๊กป้อมไปจุดอะไรตรงนู้น โอเค เชื่อมสายไฟ เออ เหลืออะไรอ๋อเหลือตรงนู้น ไอฟิวแน่นอน ทำภารกิจก่อน สีเหลืองวะ สีเหลืองก็น่าสงสัย แต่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  เดี๋ยวแต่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  แต่โอเคสวยน่ารักเซ็กซี่ ดาวะดาก็น่าสงสัยดา body block อะ ดาก็ body block นะ กดน้ำก่อนเอาน้ำออกก่อน น่าสงสัยไปหมด สงสัยทุกคนตอนนี้ ไม่รู้สงสัยใครก่อนสงสัยหมด เอาน้ำออกแต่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  สวย โอเคภารกิจน่าจะหมดละ นั่นไง เอ้า
ไอ้ชื่อดีๆนะ
ไอ้เชี่ย
ว่า
ไม่สงสัยสองคนนี้เลยนะเนี่ย
เออ